สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว วิษณุกลับลำ กางกฎหมายชี้ชัด จักรทิพย์พ้นสวไม่ถึงสองปี เป็นสมาชิกพรรคไม่ได้ วิษณุ กางกฎหมายพรรคการเมืองชี้ชัด ห้ามสวที่พ้นตำแหน่งไม่เกินสองปี เป็นสมาชิกพรรค เตือนครม.อย่าลืมใช้สิทธิเลือกตั้งอบต.โทษถึงหลุดเก้าอี้ครม.สวมเสื้อผ้าบาติกลายพิเศษ รวมสัญลักษณ์ขึ้นชื่อเมืองกระบี่ วิษณุแนะชาวคลองท่อม หันปลูกต้นกระท่อม หลังถูกกฎหมายแล้ว จากกรณีเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์กรณีที่ประชุมรัฐสภาจะพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของกลุ่ม Resolution วันที่ สิบหก พฤศจิกายนว่า ถือเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญอย่างยิ่งใหญ่ เพราะมีการตัดหมวดยุทธศาสตร์ชาติ และหมวดการปฏิรูปประเทศออกไปทั้งหมวด รวมถึงยกเลิกสวทั้งหมด เท่ากับประเทศไทยที่เคยมีสองสภามาช้านาน มาเป็นสภาเดียว ซึ่งเราไม่เคยมีมาก่อน ยกเว้นช่วงที่มีการรัฐประหาร เช่น สภานิติบัญญัติแห่งชาติที่เป็นสภาเดียว ขณะเดียวกัน มีการแก้ไขปรับปรุง ยกเครื่องบทบัญญัติเกี่ยวกับองค์กรอิสระทั้งหมด หากรัฐธรรมนูญนี้ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาวาระสามก่อนทูลเกล้าต้องทำประชามติถามความเห็นประชาชนทั่วประเทศ เพราะเป็นการแก้ไขเนื้อหาเกี่ยวกับองค์กรอิสระทั้งหมด ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าที่คิด รัฐธรรมนูญนี้จะผ่านหรือไม่ตนไม่ทราบ แต่อย่างน้อยก็ต้องรับฟังความคิดเห็นและเคารพเสียงของประชาชน หนึ่งแสนสามหมื่น คนที่ร่วมลงชื่อมา ตนถือว่าหลักการรับฟังความเห็นของประชาชนถือว่าถูกต้องและรัฐสภาก็เห็นเช่นนั้น จึงกำหนดให้มีการอภิปรายหนึ่งวันในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน แล้วลงมติวาระแรกวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวถามต่อว่า สว หากพ้นตำแหน่งยังไม่ครบสองปี จะสามารถสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองได้หรือไม่ เช่นพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผบตร นายวิษณุกล่าวว่า สมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองได้ ไม่ได้ขัดกฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมือง แต่จะมารับตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้ เพราะต้องรอให้ครบสองปีก่อน ล่าสุดนายวิษณุกล่าวว่าตนดูพรปว่าด้วยพรรคการเมืองมาตราเก้าสรุปได้ว่าหากเป็นสวแล้วพ้นจากตำแหน่งไม่ครบสองปีเป็นสมาชิกพรรคหรือผู้บริหารในพรรคไม่ได้รวมถึงรับตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้แต่สมัครรับเลือกตั้งท้องถิ่นได้เช่นผู้ว่ากรุงเทพมหานครทั้งนี้ตนได้โทรศัพท์ไปหาเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้กกต.เคยให้ข่าวว่าเป็นสมาชิกพรรคได้ นายวิษณุกล่าวว่าขอฝากถึงการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ตนจะเตือนในที่ประชุมครม.ว่าหากใครไม่ไปใช้สิทธิเลือกตั้งจะดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่ได้เว้นแต่ถ้าไปถึงรอบการใช้สิทธิเลือกตั้งครั้งต่อไปแต่รัฐมนตรีที่มีภูมิลำเนาในกรุงเทพมหานครก็ยังไม่มีผลในการเลือกตั้งอบต.ครั้งนี้เพราะในกรุงเทพมหานครยังไม่มีการเลือกตั้ง เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจำเป็นต้องไปใช้สิทธิหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่านายกมีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพมหานคร เมื่อถามว่าตำแหน่งทางการเมืองที่ว่าหมายถึงการเป็นสมาชิกพรรคด้วยหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ใช่แต่หมายถึงตำแหน่งทางการเมืองของทางราชการเช่นรัฐมนตรีเลขาธิการรัฐมนตรีแต่สมัครสสและเป็นสสได้ทั้งนี้หากไม่ได้ไปใช้สิทธิโดยมีเหตุจำเป็นสามารถแจ้งเหตุการณ์ไม่ไปใช้สิทธินั้นได้เจ็ดวันก่อนหรือเจ็ดวันหลังการเลือกตั้งเพื่อรักษาสิทธิได้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครม.สัญจรที่โรงแรมโซฟิเทลกระบี่โภคีธารากอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ทจังหวัดกระบี่บรรดาคณะรัฐมนตรีสวมเสื้อที่ตัดเย็บด้วยผ้าบาติกพื้นสีเหลืองลายสีแดงชื่อลายผ้าลมหายใจกระบี่ขณะที่เลขาธิการคณะรัฐมนตรีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการที่ต้องเข้าร่วมประชุมดังกล่าวสวมเสื้อที่ตัดเย็บด้วยผ้าบาติกพื้นสีฟ้าลายสีเขียวซึ่งทั้งหมดเป็นผ้าที่ทางจังหวัดกระบี่มอบให้ทั้งนี้นายวิษณุ เครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้อธิบายถึงลายผ้าที่สวมใส่ครั้งนี้ว่าผ้าบาติกนี้มีลวดลายผ้าพิเศษเรียกว่าลมหายใจแห่งกระบี่ซึ่งประกอบด้วยสัญลักษณ์ของหอยชักตีนที่เป็นสัตว์ทะเลขึ้นชื่อของจังหวัดกระบี่หรือสุสานหอยเจ็ดสิบห้าล้านปีและยังมีสัญลักษณ์เรือหัวโทงซึ่งมีข้อมูลว่าเรือหัวโทงนี้สร้างครั้งแรกที่จังหวัดกระบี่อีกทั้งมีสัญลักษณ์ของทางปาล์มรวมอยู่ด้วย นอกจากนี้นายวิษณุยังกล่าวถึงการลงพื้นที่ที่ชุมชนบ้านมั่นคง ตำบลทรายขาว อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่ โดยเล่าถึงที่มาของชื่อคลองท่อมว่าในอดีตมีต้นกระท่อมจำนวนมาก แต่วันนี้ไม่มีแล้ว กระจายไปที่อื่นหมดแล้ว ตนจึงบอกกับผู้ใหญ่ในพื้นที่นี้ว่าวันนี้กระท่อมเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแล้ว สามารถฟื้นกลับมาปลูกในพื้นที่คลองท่อมได้แล้ว อาจจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ก็ได้ซึ่งพื้นที่คลองท่อมยังมีอีกจุดที่น่าสนใจคือน้ำพุร้อน ซึ่งเป็นน้ำพุร้อนแห่งที่สองของโลก โดยเป็นน้ำพุจากน้ำเค็ม จากปกติที่เป็นน้ำพุน้ำจืด แต่ที่คลองท่อมเป็นน้ำพุน้ำเค็ม ถ้าลงไปแช่จะเห็นว่าไม่มีกลิ่นกำมะถัน มีอุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งน้ำพุน้ำเค็มในโลกมีอีกแห่งคือประเทศเช็กโดยน้ำพุร้อนน้ำเค็มที่คลองท่อมมีหลายบ่อ และมีคนไปทำรีสอร์ทในบริเวณดังกล่าวเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ ไปแช่ แต่อย่านาน เดี๋ยวสุกกันพอดี เอามือล้วงไปจะรู้สึกเลยว่าร้อน แต่ที่ดีคือไม่มีกลิ่นเหม็นของกำมะถัน นายวิษณุกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ